นำท่านผู้ชมกลับมาเพื่อชมการถ่ายทอดสดในช่วงสุดท้ายนะครับนี่คือศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สถานโลกเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสดจากโรงเรียนชุมแพศึกษาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับมาถึงคู่ที่สามของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคู่นี้ไทยพบไทยครับแดงนั้นยอดสิงห์แดงจอชัยจินดาคลิบอยต่อยกับทมิฬขาวสอทานทิพย์ ทั้งคู่ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบปอนด์ครับ เริ่มแล้วนะครับ นี่เป็นช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในการถ่ายทอดสด นั่นก็คือเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ชุมแพศึกษาและคณาจารย์ทั้งหมดนะครับที่มอบสถานที่แห่งนี้ ให้จัด โอ้โห หนักๆด้วยกันครับ มี สามพัน เหมือนกันนะครับคู่นี้ ถ้าน็อกกันได้ จากสมุนไพรเชงซิมอิ้วยาดมเชงซิมอิ้ว สองช็อตจะจะเมื่อสักครู่นั้นต่อยกันแบบเต็มๆครับ ยอดสิงห์แดงครับ ทมิฬขาว หล่นไหมครับ นับแล้วครับ เข้ามุมกลางครับโดนนับแล้ว ทมิฬขาวสอทานทิพย์ หก เจ็ดแปดโอ้ยมาเลยครับ เอาแล้วครับ เมื่อกี้นี้พลาดหรือยังไงครับ ฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้ว ทมิฬขาว พลาดโดนนับนะครับเมื่อสักครู่ ที่เป็นยกแรกนะครับ กะเอามาคืนครับ กะขอคืนบ้างแหละครับทมิฬขาว มวยถนัดขวาด้วยกันครับ ดูน้ำหนักใช้ได้ทั้งคู่ แต่ว่าโดนก่อนเท่านั้นเองครับทมิฬขาว โอ้ยลำตัว โดนลำตัวและกะบวก หนักพอสมควรครับ ติดเข้าไปอีกครับยอดสิงห์แดงติดเข้าไปอีก แม่ทมิฬแม่จบยกแรกครับ โอ้โดนคางครับ บวกกันครับ ปรากฏยอดยอดสิงห์แดงต่อยเข้าปลายคางทมิฬขาวสอธารทิพย์ หล่นนับแปดนะครับ นี่เป็นช่วงปลายยก ยังหนาแน่นนะครับแฟนกีฬารวมทั้งนักเรียนนักศึกษา คู่สามของการถ่ายทอดสดนะครับ นี่เป็นยกที่สองแล้วนะครับ ยอดสิงห์แดงกับทมิฬขาว ขอบคุณ บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งน้ำดื่มตราสิงห์ ที่ติดเข้ามา กรรมการเตือนทางฝั่งของทมิฬขาวนะครับ โอ้โดนลำตัว สู้เลยครับ ทำท่าของขึ้น ทมิฬขาวของขึ้นแล้วครับ หัวใจดีนะครับ หัวใจดี ดูจากลีลา ดูจากฟอร์มนี่ ไม่ใช่ยอมง่ายๆ เวลาการถ่ายทอดสดนั้นเหลือน้อยแล้วนะครับ คู่นี้อาจจะไม่จบถ้าไม่น็อก ระวังตัวมากขึ้นแล้วทมิฬขาว อืมไม่ไม่ถึงครับหมัด ขวาแล้วคล่อมไป ไทยๆนี่ปีมวยไทยอีกห้าคู่นะครับ ก็เป็นมวยในพื้นที่ทั้งหมด จบจากยอดสิงห์แดงจะมีสากลอีกหนึ่งคู่คือยอดทองสอสมโพธิยิมกับชัดชัยสอไกรทอง ต้องกอดเลยครับ
โอ้โห จังหวะการออกหมัด
ไม่กอดโดนเนี่ย
ของยอดสิงห์แดงเนี่ย เน้นทุกทิศทุกทางครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งเลยนะครับของทีมงาน จังหวะนี้ลื่นปลายยกขวาอ๋อโดนเข้าหลวมโดนคืนโดนสวนเหมือนกัน
ขึ้นยกที่สามนะครับนี่ภาพช้า จังหวัดเดินไล่ของยอดสิงห์แดง แม่นนะครับยอดสิงห์แดงแต่ว่าหัวใจนั้นอยู่ที่ทมิฬขาว ท่านนายอำเภอ
ครับ ท่านผู้อำนวยการ
ชุมแพและก็ท่านผอ.โรงเรียนครับคุณธำรงชื่นนิรันดร์
อ่า ครับ อืม
ยังนั่งเป็นกำลังใจให้ นักกีฬาของเราอยู่นะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ยกที่สามครับ วันนี้เราอยู่กันที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนชุมแพศึกษา อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเป็นอำเภอที่ใหญ่มากนะฮะ
อืม
คุณพิเชษฐ์ชุมแพนี้ใหญ่มากแล้วก็กล่าวขวัญว่าจะได้เป็นจังหวัดมาหลายเที่ยวแล้วนะ
คือได้รับการเสนอชื่อกันไปตั้งแต่ปี
โอ้อยู่
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เราได้ยินชื่อของอำเภอชุมแพนี่มานานแล้วนะครับในชื่อของภาพยนตร์
นานมากนานมาก ใช่
เรื่องชุมแพ
อ่าเพิก
แล้วก็มีค่ายมวยดังๆหลายค่ายด้วยกันครับอย่างเช่นชุมแพทัวร์ของท่านบวรศรีไตรนะครับ
เพิกชุมแพ อ่า
ครับ
อ่าในอดีตมีเพิกชุมแพต่อตอนนี้จะมีทมิฬขาวแล้วนะครับนี่ครับ
โอ้
มาแล้วครับ
โอ้โหหมัดขวาแกกล้าออกครับลูกนี้ ปั้งเลยครับคู่นี้เป็นนักมวยไทยเจอกับไทยที่คู่ขี้ครับต่อยกันได้สนุก
อ่า เมื่อสักครู่นั้นทมิฬขาวโชว์ครับโชว์ของขึ้น โชว์แล้วต้องไม่โดนนะครับถ้าโดนแสดงว่าของยังไม่ขึ้น เป็นนักมวยอารมณ์ดีครับ
ส่วนยอดสิงห์แดงก็ถือว่าเป็นมวยสร้างในสังกัดของธานินคอมมิวนิเคชั่นด้วยนะครับ
ครับ
เป็นมวยรุ่นใหม่ๆที่กำลังพัฒนา
เป็นนักชกระดับปริญญาตรีนะ
และสิ่ง ที่ที่น่าชื่นชมก็คือพูดภาษาอังกฤษได้
อ่า ใช่ใช่ใช่
โอ้โหต่อเรียกว่าพูดกับนักชกจากต่างชาตินี่สบายเลย
ครับครับ
อันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ
ครับเมื่อพูดถึงอำเภอชุมแพก็พูดถึงละครเรื่องชุมแพช่องเจ็ดในอดีตเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นละครที่ทำชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
ให้เพิกชุมแพ ยังอยู่ในหัวใจ
ครับ
คนไทย
โอ้ยโดนขวา
อ้าว
บวกไม่เป็นไรครับไม่โดน
ปวกขวาครับปลายคางเลยนะครับอะไรยัง
ไม่โดนนับไม่โดนนับ
โอ้
ยั่วยวนนะ
ลีลีลากับแจ็คอามิซ่านี่เป็นไงอาจารย์
อ่า กินขาด
กินขาด
อ่าถ้าเทียบ ภาพช้าครับ ผู้ปิดท้ายรายการของการถ่ายทอดสดนะครับ ก็ยอดสิงห์แดงกับทมิฬขาว ดูนะครับ ไม่ถึงครับโดนบวกกลับมา เซนะครับ พลาดลงไป ชมกันต่อครับน่าจะเป็นยกสุดท้ายของการถ่ายทอดสดแล้วครับยกสี่
ครับยกนี้ยกสี่นะ
ดูอ้าว
โอ้โดนลูกนี้เสียจังหวะด้วยนะ
รีบ รีบเลย
เสียจังหวะลื่น
หัวใจดีครับ
ทำเอ็นขาวอ้าวลงไม่ลงครับ
กะบวกแล้วครับแบบนี้อ้าว
โอ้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 
อ้าวลื่นลื่น ลื่น สิงห์แดงไม่ยั้งแล้วครับยอดสิงห์แดงไม่ยั้งแล้วกะจบ กะจบถ้าจบพอดีเลยนะครับสี่โมง เวลาการถ่ายทอดสดกันลงตัว จบไม่จบครับลุ้น ถ้าไม่จบก็ทราบผลจากสยามกีฬานะครับ ไม่โดนครับ ติดเอาโดนแล้ว
โอ้ย
โดนโดน
อ้าวอ้าว อ้าว
โดนแล้วทมิฬขาว โดนลำตัวแหมโดน
โอ้ย โดนตรงไหนยุบตรงนั้นครับ โดนแล้ว
มีอาการหมด
ลงไม่ลงครับ โดนไปได้เอ้าตีกันเชียงหนีแล้วครับยอดสิงห์แดงไล่ถล่ม
ไม่ออกหมัด จับแพ้นะครับ ไม่ออกหมัดไม่สู้จับแพ้นะครับ สู้ไหม ยกนี้ ระวังตัวมากขึ้นยอดสิงห์แดงใส่แล้วครับ ล้วงลำตัวขึ้นบน ไม่ยกนี้ไม่เหมือนยกที่แล้วครับทมิฬขาว ไม่บวกไม่บวกก็โดนแล้วครับ ตั้งรับ ดูเลยครับ ยกการ์ดมาปิดลำโดนชายโครง แม่ปิดล่างโดนบน ปิดบนจะโดนล่าง นี่ครับ โดนลำตัวครับหมัดสุดท้ายสุดลงไป แม่อันตรายครับถ้าอย่างนี้อันตราย อันตรายนะครับทมิฬขาว ยกนี้ออกหมัดได้น้อยครับเกือบจะไม่ได้ออกเลย อืมโดนทั้งหมดโดนทั้งหมดเลยครับ ลำตัว หมัดขวาบน ลำตัว มึนแล้วครับมึนแล้วมึนแล้วแต่ว่าระฆังสิบวินาทีดันขึ้นมาแล้ว ไม่ไหวครับ
อ่า
กรรมการเห็นว่าจะไม่ไหว
ไม่ไหวครับยุติการแข่งขันไปเลยนะ
เวลาพอดีซะด้วยครับ
เทคนิคน็อกเอาท์พอดียกที่สี่นะครับ
เดี๋ยวพัก พักพักก่อนพักก่อนพักก่อน ชมภาพช้าครับ ยกอวสานของทมิฬขาวนี่ก็ขวาเข้ากรามเซเลยนะครับ
โอ้โห ไม่ไหวฮะ
กรรมการจับเลยครับ
อืม
เพราะว่าไม่ได้ออกหมัดทั้งยกเลยครับแล้วโดนหนักๆเดี๋ยวอันตรายนะครับ
โอ้โหโดนขวา โดนลุ
สุดท้าย
อืม
กรรมการชูมือให้ยอดสิงห์แดงชอใจจินดาแคลิบอยนะครับเป็นฝ่ายชนะเทนนิสน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่
ครับ